เนี่ยเด็กชายตินครูนะอยากได้มันลี่ วี หนึ่ง เนี่ย
อะไรคือมอลลี่ วี หนึ่ง ครับ
เนี่ยเนี่ยตัวลิงเนี่ย
มอลลี่ครับและอีกอย่างมันเป็นนักบินอวกาศนะครับไม่ใช่ลิง
อ้าวเหรอ ดูซิเนี่ยในเซตอ่ะมีตั้งหลายตัวเนี่ย
แล้วครูจะเอาตัวไหนล่ะครับ
นั่นน่ะสิ
อืมครูส้มจี๊ดจะสั่งมาเหรอครับ
ใช่เห็นเด็กมีครูก็ต้องมีด้วยนี่มีหลายแบบด้วยนะ
แต่คนที่โรงเรียนเรายังไม่มีนะครับ
ก็นั่นแหละครูจะเป็น number one เนี่ยนะเดี๋ยวสิ้นเดือนอ่ะจี๊ดอาจจะสั่งมอลลี่สักตวงแล้ว
ใจเย็นๆนะครับเห็นบอกว่าจะสั่งตั้งแต่ลาบูบูคลายเบบี้เบบี้ทรีตอนนี้ก็ยังไม่ได้สั่งกับผมสักตัวเลย
ใจเย็นๆนะเด็กชายตินครูก็มีให้จ่ายเยอะนะแต่สิ้นเดือนเนี้ยซื้อแน่นอนซื้อทุกอย่างเลยโอเคปะ
ชัวร์
ชัวร์
โอเค
เดี๋ยวมอลลี่นะจะต้องสั่งสักตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะครับครูบอกจะสั่งตั้งแต่ลาบูบูคายเบบี้เบบี้ทรีตอนนี้ครูยังไม่สั่งผมสักตัวเลยครับ
ใจเย็นๆนะเด็กชายตินครูก็มีค่าใช้จ่ายเยอะนะแต่สิ้นเดือนนี้ซื้อแน่นอนซื้อทุกอย่างซื้อหมดนี่เลยโอเคปะ
ชัวร์
เออชัวร์
โอเค
นี่ชายฉันน่ะสั่งคลายเบบี้กับเจ้าอ้วนไปแล้วแกรอดูได้เลย
ผมไม่เชื่อหรอกตราบใดที่ผมยังไม่เห็นของจริงอยู่ตรงหน้า
โอ้โหแกรอดูได้เลย
อ้าวถ้างั้นผมพูดได้ดีว่าผมสั่งกับเจ้าอ้วนไปแล้ว
นี่ยอกย้อน
เขาไม่เชื่อคุณหรอกเพราะคุณเป็นเป็ดขี้โกหก
อ้าวเดี๋ยวรอดูเลยรอดูเลยค่ะ
เลิก
นี่เดี๋ยวฉันจะ unblock ใส่หน้าแกด้วย
เอาสิผมก็สั่งกับเจ้าอ้วนเหมือนกัน
โอ้ยสงสารคนภาคเหนือน้ำท่วมเต็มเลย ฉันเห็นเพื่อนแกลอยไปกับน้ำแม่น้ำเต็มเลยอะ
ผักบุ้งเหรอ
เออ
เออกี่ฉันรู้ทางแล้วครูส้มจี๊ดอะนะถ้าเขาชอบตัวอะไรเขาก็จะให้พวกเราวาดตัวนั้น
เออจริงๆไม่ถามพวกเราก่อนเลยว่าชอบหรือเปล่า
ไม่เห็นใจพวกเราเลยเนาะ
เออ
คุณมาพูดอย่างนี้คุณไม่รู้ชะตากรรมซะแล้ว
พูดอะไรคะก็ครูส้มจี๊ดชอบตัวไหนเขาก็ให้เราวาดแต่ไม่ถามพวกเราก่อนน่ะ
ใช่ค่ะอันนี้จริงจริง
แล้วฉันก็เห็นนะเจ้าโลอ่ะลอยไปกับน้ำจริง
ๆแกจะอุ้ยทำไมอ่ะ
เลิก
ฉันว่าบางทีอ่ะครูส้มจี๊ดเขาก็อยากให้เราวาดภาพน่ารักน่ารัก
โอ้ครูก็ไม่สนใจพวกเราหรอก
เออใช่ไม่สนใจพวกเราเลย เออและอย่างอาหารถาดหลุมอะนะฉันเนี่ยอยากกินหมูกรอบแต่มีอะไรมาให้ก็ไม่รู้
แล้วกินอร่อยไหมคะ
อืมอร่อยสิคะหนูเนี่ยกินหมดเลย หืม โอ้ปุกกี้เลยของแกเนี่ยเรื่องมากมีอย่างโน้นจะกินอย่างนี้มีหมูอบจะกินหมูกรอบ
อะไรแกพูดอะไรของแกเนี่ย
อ้าวคุณเพิ่งรู้ตัวเหรอฮะ
อืมก็นั่นแหละค่ะเขาไม่รู้ไงคุณ
เพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่นนอน
กี้ฉันว่าฉันต้องบอกอะไรเธอแล้วล่ะ
บ่งบอกอะไรทงเธออะไรไม่ชินว่ะ
ซ้ายหัน ผิดฟัง
เออไอ้ยา
แล้วหน้าแบบนี้ชินไหมคะคุ้นไหม เตรียมตัวเข้าห้องค่ะวันนี้จะล่าจะว่าจะว่า เดี๋ยวรอบหน้านะจะทำหมูกรอบให้กินโอเคไหม
ไม่เป็นไรค่ะหนูเนี่ยนะคะกินอะไรก็ได้ง่ายๆค่ะเดี๋ยวหนูสอนปุกกี้เองว่าอย่าเรื่องมากค่ะ
เอา
งั้นก็เตรียมตัวเข้าห้องเรียนได้แล้วค่ะวันนี้วาดภาพระบายสีมอลลี่ก็คือแบบอยากได้ไงก็เลยให้วาดโอเคปะ
เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยม
ไป
ค่ะ
เริ่ม
วันนี้นะชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสี Mega Space Molly V หนึ่ง
เริ่ม
นี่นะครับผมมาก่อนเลยทำก่อน
แหมไวมากเลย
วาดตัวไหนอะบอก เอฟ ซี ด้วย
น้องโลวาด Little Panther นะจ๊ะ
น้องอ้วนวาด Watermelon เมลอนเมลอนเลย
น้องหลิมวาดอะไร
โอ้ยก็มันจะบอกเนี่ยยุ่งไร
เริ่ม
งั้นเขาบอกก่อนละกัน น้องรีวาด candy น้องดักวาดเจลลี่
โอ้ยตัวนี้บทเยอะ
อ้าวเราไม่ได้บอกเลยเพื่อนบอกให้
รู้ได้ไงคะเนี่ย
เริ่ม
ครึ่งทางแล้วนะคะ
ครึ่งทางเลยคุณว่าแต่หัว
แหมอย่ารู้ดีนะจ๊ะ
ก็วาดหัวได้ครึ่งหนึ่งไง
อ่ะใช่ค่ะอันนี้ใช่
ปุกกี้ช้า
เอาก็มาสายอะเคปะ
ยิงไปใส่ก็ไม่รู้แต่ให้ใส่ใจเขาก็พลอนะ
จุกรู
แกมันเป็ดที่ทำมาเสียงไก่ จุกรู โอเคเอาลองดูเริ่ม
ยิงไปใส่ไม่รู้แต่ให้ใส่ใจเขาก็เพลอ
จุกรู
แกเป็นเป็ดทำเสียงไก่ จุกรู
อ๋อแล้วคือแบบไม่มีใครอยากได้ยินเสียงนางฟ้าบ้างหรอ
แกนี่หลงตัวเองเนาะ
ฉันอะนะไม่หลงหรอกเพราะว่าฉันมีเข็มทิศ
โอ้โหมาเวเข็มทิศด้วย
น้ำหวานอยู่ห้องไหน
โอ้ยปุกกี้เชื่อไม่ได้เชื่อไหม
เออปุกกี้เชื่อไม่ได้
อ้าวเชื่อชายกายคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ แกนี่เชื่อถือไม่ได้มันยังไงนะฮะชอบให้คนอื่นทะเลาะกัน
แต่ฉันพูดเรื่องจริงนะ
เอ๊ะมันไม่โกรธแล้วเว้ยบอกจะไปกินข้าวหน้าเป็ด อ๋อ ยางลบมันอยู่นี่
ใช่เหรอ
นี่ไงคะยางลบของเขาอยู่นี่
มีสองก้อน
อ้าว
double เลยนะคะ
จวนวันแรกผมเสร็จคนแรกนะ
เชิญเลยหลุย
อ้าวเด็กขี้อิจฉาพูดงี้เหรอ
เขารีบไปหาน้องน้ำหวานหรือเปล่าเนี่ย
เขาไปหาใครคะเขาแค่ส่งงาน
อ๋อเชื่อใจเขา
ใช่ค่ะ
เริ่ม
เสร็จแล้วนะครับผม
บอกแล้วอย่ากินเยอะ
เขาไม่ได้กินเยอะ
หมายถึงตัวเนี้ย
แรงนะแรงบางทีแรงต้องให้กำลังใจกันสิ
คุณปุ๊กกี้ถึงไหนแล้วครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกนิดนึงค่ะอีกนิดเดียวแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไหนคุณโลถึงไหนแล้ว
ฉันเหลือแค่ตัดเส้นแล้วก็เขียนชื่อค่ะ
เด็กหญิงลูกดักถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้น่าจะถึงชลบุรีแล้วนะคะ
ไม่ผมถามว่าภาพถึงไหนแล้ว
ตัดเส้นแล้วก็ระบายข้างบนอีกนิดนึงก็เสร็จแล้วค่ะ
ดักฉันออกไปส่งแล้วนะ
เออฉันอะใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน
เริ่ม
อืมเหลือแต่งเติมอะไรดีนะ ไม่เป็นไรสวยแล้วคนวาดก็สวยรูปภาพก็สวย อะไรชาย
เป็นยังไงล่ะจ้าน้องโลของพี่
ใครใครฉันน่ะนะไม่เคยมีพี่หน้าตาแบบนี้หรอก
เต้งสวยไหม
คนหรือรูปภาพ
ทั้งสองอย่าง
มันถอนหายใจแรงก็คือคำตอบนะ
อุ้ยเห็นรูปภาพอยากได้อยากได้ ส่งกันครบแล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพใกล้ๆกันอีกรอบนึงเลยค่ะ
ของผมมอลลี่เวอร์ชันสปอนบ๊อบ
ของผมเวอร์ชั่น
ไม่ต้องพูด
เริ่ม
มอรี่โตแมงแตงโมให้ผ่าน
อ้าวยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ ของโลออมมอลลี่ little painting แต่ว่าเราจะไม่พ่นสีข้างกำแพงนะคะ
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่มีสีพาม
เอ๊ะทำไมไม่สตรอเบอรี่อ่ะ
เอาก็ทอฟฟี่สีน้ำตาลก็ต้องเป็นช็อกโกแลตล่ะ
ส่วนตัวนี้เจอรี่มอลลี่
ดัก
ไม่มี
เริ่ม
มอลลี่แคนดี้ดัก
แกพูดเยอะ
คิดว่าของใครสวยสุดยกมือ หยุด
งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มๆกันเลยครับว่าใครสวยสุด
ใช่กดไลค์กดแชร์นะครับ
กดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ